เอาละครับ ตอนนี้ หกโมงห้าสิบเอ็ดนาที อุณหภูมิอยู่ที่ ยี่สิบหกจุดหนึ่ง องศานะครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวผมจะเริ่ม ทำกับข้าว มื้อเย็นทานนะครับ ก็วันนี้ เอ่อไม่มีอะไรมากนะครับพอดีไปเซเว่นมา ง่ายๆ ก็ ซื้อ เกี๊ยวซ่าเซเว่นเดี๋ยวทอดกินนะครับ แล้วก็จะมี วันนี้ เป็น ข้าวหมูกะเพรานะครับ เดี๋ยวจะคลุกข้าวผัด คลุกไปเลยนะครับ กินแล้วก็ มี เกี๊ยวซ่านะครับ น่าจะประมาณสองอย่างก็อยู่แล้วครับ เวลา ผม ทำอาหารผมก็ เท่าที่ผม วางแผนไว้นะครับ ผมก็ จะใช้ iPhone นะครับ ตั้งบนนี้ แล้วก็ จะ บันทึก ภาพการทำอาหารนะครับ มุม อาจจะไม่สวยนะฮะเดี๋ยว อาจจะต้อง ปรับปรุงนิดนึงนะครับ มันต่ำไปหน่อย เดี๋ยวผมจะไปเอากล้องอีกตัวหนึ่งนะครับ มาซึ่งมันเป็นขาตั้งกล้องมุมสูงได้ ด้วยมุมสูงกว่า เดี๋ยวผมจะ ย้ายมานะครับ ตรงนี้เพื่อถ่าย มุมอาหารให้มัน เอ่อเห็นชัดกว่านี้หน่อยนะครับ ผมก็จะถ่ายไว้เป็น ภาพ insert ครับ ตอนนี้ผมได้ ผมย้ายกล้องมาแล้ว เดี๋ยวผมจะใช้ตัวนี้ เป็นภาพ insert ตอนทำอาหารนะครับ แล้วก็ผมจะย้ายตัวนู้นนะครับ ไอตัวนู้น iPhone ผมไปอยู่ไกลๆเป็นภาพมุมกว้างนะครับ เดี๋ยวลองดู ก็ขั้นแรก เพื่อ ตอนนี้กระทะยังไม่ค่อยยังไม่เลอะนะครับ ก็เดี๋ยวจะทำ เกี๊ยวซ่าก่อนนะครับ ทอดเกี๊ยวซ่าก่อน เพราะว่าเดี๋ยว ถ้าเกิดผัดข้าวนะ กระทะมันก็ จะจะเลอะ เราก็ทอดเกี๊ยวซ่าแล้วเดี๋ยวก็จะต่อด้วยผัดข้าวเลยนะครับ ตอนนี้ นะครับผมทดลองดูนะครับ ผมมีกล้องตัวนี้ นะครับ เป็นกล้องใหญ่ แล้วก็หน้าผมเป็นมุมกว้าง จะเป็น ผมใช้ iPhone นะครับบันทึก ส่วนอันนี้ผมถ่ายเจาะลงมาที่ การทำอาหารผมก็ใช้ เอส เก้า นะครับ เอส เก้า Plus ถ่าย นะครับ เดี๋ยวลองดูว่ามันจะออกมาเป็นยังไงนะครับ ผมเพิ่งได้ อุปกรณ์ใหม่ๆมาหลายอย่างนะครับเพราะว่า ผมเพิ่งเริ่มคือคือไม่ใช่เริ่มคือผม หยุดการตั้งแคมป์ตั้งกลางเต็นท์ไปนานนะครับผมก็ อุปกรณ์ผมก็กระจัดกระจายหายไปหมดนะครับ ตอนนี้ก็เลยต้องซื้ออุปกรณ์มาเซตใหม่นะครับ เกือบทุกอย่างเลยยกเว้น วันนี้ก็จะมีเต็นท์นะฮะรุ่นนี้ เป็นตัว รุ่นแรกก็เลยอยาก เก็บไว้นานก็เลยอยากเอาออกมาใช้ดูบ้างนะครับ ซึ่งผมก็มีเต็นท์ใหม่อยู่ อีก สามสี่ เต็นท์นะฮะ ลองดูนะครับว่าจะออกมายังไงบ้างเป็นการทดลองนะครับวันนี้ การ ที่จะ บันทึก วิดีโอนะครับเพื่อทำเป็น คลิปไปลง YouTube ในช่อง ใจมันเต็นท์นะครับ ฝากด้วยนะครับ ใครที่เพิ่งเข้ามาชม ก็ ฝากกด Subscribe กด ไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะติดตาม ช่องของผมนะครับเป็นช่องน้องใหม่นะฮะ ข้อเสียของเก้าอี้นะทรงนี้ นั่งแล้วมันยุบตัวนะครับ ถ้าเกิด อุปกรณ์ครัวเราอยู่สูง ระดับ เหนือเอวขึ้นมาเนี่ยเราจะมอง ลำบากนะครับ ลองใช้วิธี ต้องลุกขึ้นยืนนะฮะถ้าจะให้ถนัด ต้องยืนทำ ต้องมีการปรับปรุงนะ นี่นะครับต้องยืน ไม่งั้นไม่ถนัดนะฮะ อืมผมอยากจะเล่าประสบการณ์อีกอย่างหนึ่งเนี่ย ผมก็ ไม่แน่ใจว่ามันมันแก้ไขได้หรือเปล่านะฮะ ก็คือไอ้กล้อง S จาก เอส เก้า ของผมเนี่ยบันทึกวิดีโอมัน จะตัด ทุกๆประมาณ สิบนาทีครับ ก็คือ ผมต้องคอยเช็คดู ว่ามัน ตัดหรือยัง ตอนนี้มัน เก้านาทีห้าสิบแล้วนะครับ มันจะตัดอีกแล้ว ผมก็ต้อง stop ก่อน ครับ เราเริ่ม record ใหม่นะฮะ เพราะสิบนาทีมันตัดเลยนะครับ มันหยุด record เลยนะครับ ก็ดีไหมผมก็จะปรับมุมกล้อง ด้วยนิดหน่อย zoom in เข้าไปอีกนะครับ ครับ แล้วก็ record เข้าไปใหม่ ครับ ตอนนี้เกี๊ยวซ่าอ่า นะครับ ใกล้ใกล้จะสุกแล้วครับ ใกล้จะทานได้แล้ว ผม จะมีปัญหาอยู่กับกล้องสองตัวนะครับ ก็คือจริงแล้วไม่ใช่ เอส เก้า อย่างเดียวนะครับ ที่มัน เอ่อ สิบนาทีตัด ตัวนี้ผมใช้กล้อง Nikon นะฮะ เอ่อ record เสียงไปด้วย มัน สิบห้า นาทีนะครับ record แล้วตัดเหมือนกัน ถ้าเราเผลอ มันก็จะหยุด record นะครับ เสียงที่เรา เอ่อ มันเราพูดอยู่มันก็จะหายไปนะครับ ก็ต้อง เอ่อ เผลอไม่ได้เหมือนกันนะครับ ก็ต้องคอยสังเกตดู แล้วก็กด record ใหม่นะครับ เสียงมันถึงจะกลับมา แล้วก็เล็กเล็ก เอ่อ วิดีโอจะกลับมานะครับ ซึ่งอาจจะได้เสียงไกลๆช่วยนะครับ จากตัวนู้น นะครับ เอส เก้า มันก็จะ ได้เสียงที่ไกล หน่อยหนึ่ง แล้วก็จะมี ตอนนี้ผมเปิดพัดลม เราจะมีเสียงพัดลมแทรกอยู่ หน่อยๆนะครับ ทานข้าวครับ ที่นี่ตอนหัวค่ำยุงตัวใหญ่มากครับ แล้ว กัดดุด้วยนะครับ ไม่กลัวด้วย กัดติดเลยนะครับ เราสามารถ ตบได้เลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้ไม่มีแล้ว ผมไม่แน่ใจว่า ไปหมดหรือยัง เดี๋ยวผมจะลอง เมื่อกี้ผมใช้พัดลมไล่ยุงไปนะครับ ผมจะลองปิดพัดลมดูว่ายุงจะมาไหม